เครื่องซักผ้าจากปี หนึ่งเก้าสามศูนย์มึง
เดือดจัด
วิธีการใช้งานนะตะกี้ที่ถามเขา
อืม
คืออย่างแรกใช่ป่ะมึงเปิดเครื่องมาก่อนตัวนี้มันเป็นตัวล็อกมันสามารถเปิดขึ้นมาได้
ต้องเปิดก่อน มันล็อกล็อก เออ
ปึ๊บมึงก็เอาเสื้อผ้าใส่ลงไปในนี้
นี่ เออ
เสร็จแล้วมึงต้องเติมน้ำร้อนเท่านั้น
ใช่ พอเราเอาน้ำร้อนใส่เข้าไปแล้วไงต่อ
ใส่น้ำร้อนใส่เสื้อผ้าไป อันนี้โยก คันโยก
นี่อันนี้ อันนี้โยก แล้วอันนี้โยก
อันนี้โยก อะไรอ่ะ เราโยกอย่างนี้
<laughs> นิดนึงนิดนึง
พอโยกอย่างเงี้ยไอตัวข้างในนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูที
เออ โอเค โอเค
ข้างในเห็นเหล็กนี้ปะ
เออเห็นเหล็กนี่
มันจะขึ้นลงเว้ยมันจะเหมือนพัมป์ใช่
อ๋อ มันขึ้นลงอย่างนี้ว่าคิดว่าผ้าจะสะอาด
เสร็จแล้วเนี้ยก็คือที่ทำให้ผ้าแห้ง คือเหมือนที่ทำปลาหมึกบ้านเราอ่ะปลาหมึกปลาหมึกย่าง
อ่ะ แล้วมันจะสอดเข้าไปในนี้
ใช่แล้วเราก็หมุนหมุน
แล้วเราก็หมุนหมุนด้วยแกนนี้
แล้วน้ำก็จะแบบว่าออกมา
ใช่ เพราะผ้ามันรีด มันรีด
ใช่
ปีหนึ่งเก้าสามศูนย์
เอโต้เครื่องซักผ้าปีสามศูนย์
Love will trademark
And this not for sale, right?
This not for sale.
Oh, this for sale too?
Oh, how how much you
Oh, how much are you selling this for?
sell?
Five hundred?
Hundred. Oh
โอ้ห้าร้อยเหรียญ
เฮ้ยตั้ม
Good deal. คือมันเป็นสิวใช่ป่ะจุดด่างดำกูแล้วสบู่ยี่ห้อเนี้ยฟอกกับแขนด้านเดียว
อืม ดูผลลัพธ์โหเนียนกว่า
อ่ะ แบบเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
แล้วเนี่ย มีจุดวะอ่า
เขามีบอกว่าลดรอยสิวลดจุดด่างดำผลัดเซลล์สิวใหม่
อ่า
เป็นสบู่สมุนไพรไทยจากชาวบ้าน
อือฮึ
สั่งซื้อได้แล้วที่ ไลน์ แอดบ้านๆตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ สามก้อนแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า